พากันมาเดินป่ามาดูเห็ด <laughs> มากับคุณสามีค่ะ <laughs> ฝนตกแล้ว มาเดินเล่นๆ ไม่ได้เอาลูกมานะคะวันนี้
Take back.
No, it's okay. Behind นะมาเดินดูป่าดูเขา อยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรทำ
Look how beautiful.
ฮะ
Look how beautiful.
Looking beautiful ต้นสนน่ะนะ <laughs> ฝรั่งชอบเดินป่า ฝนตกแล้ว Behind now yesterday too much, I think เนาะ
Too much?
Too much rain.
Why?
Come here also. Everywhere have rain yesterday. That one for horse เหรอ
That one? Yeah, for horse.
No.
Yeah, that one from horse.
<laughs> หมาขี้มืดตึ๊บตื้อเด็กๆอยู่บ้าน ไปเดินป่ามาแล้ว ขับรถผ่านเห็นมีตลาดนัดก็เลยแวะตลาดนัดมือสองหน่อยเนี่ย บ้านนี่ก็มีนะตลาดนัดมือสอง <laughs> แวะออกไปจะน่ะเนาะฟอไปจะน่ะมันบ้านนอกเนาะสมศรีอยู่แต่ในเมืองหลวงไงก็เลยแวะพอเยอะมาก Back also, you see. มีทุกอย่าง ลูก
You want me to take that?
ไหนไหนไหน He just lie down. He tired, I think. We just looking for garbage for dog.
For on the floor?
Yes, for dog. Say bye bye before you.
Yeah. Yeah.
Look nice one. Not nice.
No.
Too ugly.
But everything here old and
<laughs> Honey, something not ugly.
<laughs>
เอาซีเลย สมศรีก็บ่ฮู้จะซื้อหยังเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะมีแต่ของฝรั่งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นสมศรีก็ปาเดินฟอร์มได้ว่ามันเป็นตลาดนัดอย่างบ้านเฮานี่เองเขาก็วางของอย่างบ้านเฮานี่แหละ ก็ปาฟอมันเป็นเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆเนาะก็บ่ฮู้จะซื้อหยังเดินฟอเข้าไปจ้ะน่ะก็สามีพอไปเดินป่ามาตะกี้ไง ก็เลยปาฟอว่าเออบ้านนี้มันก็มีตลาดนัดเหมือนกันเจ้า ตอนนี้ก็จะกลับบ้านละ
Car out on.
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ Toilet ห้องน้ำ